สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ การใช้งานคำสั่ง try catch นะครับในภาษา Java นะครับ ในที่นี้ครับเราก็จะทำการเขียนคำสั่งของภาษา Java นะครับลงไปในโปรแกรมที่ชื่อว่า Eclipse นะครับแล้วก็ทำการ ศึกษานะครับทดลอง run ผ่านทาง Eclipse ในที่นี้ครับเรามีโค้ดตัวอย่างสั้นๆนะครับ เพียง สี่บรรทัดนะครับ ก็คือเราจะสร้างคลาสขึ้นมานะครับ อันดับแรกของ Java คือการสร้างคลาส ต่อมาเราก็สร้าง method ที่จะให้ตัวโปรแกรมนั้นเริ่มต้นในการทำงานได้ก็คือ method main นะครับ โดยที่ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นปีกาเปิดปีกาปิด เปรียบเสมือนกับขอบเขตของคลาสขอบเขตของ method นะครับ ภายใน method ก็จะมีคำสั่งอยู่ สองคำสั่งนะครับบรรทัดที่ สาม กับบรรทัดที่ สี่ ก็คือการสร้าง array นะครับ arr แล้วก็เป็นลักษณะสัญลักษณ์ของ คล้ายๆวงเล็บหรือก้ามปูนี้นะครับ ก็จะเป็นการประกาศตัวแปรที่เป็น Object ที่มีค่าเป็น Object integer นะครับ เป็นรูปแบบของ array สามารถเก็บค่าได้หลายๆค่านะครับ array ของ Java ก็จะมีการระบุตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกก็จะเป็นตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ ตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ กรณีนี้นะครับเราจะสั่งให้นะครับ array นะครับ arr object array ตัวนี้นะครับ เข้าถึงตำแหน่งที่ สิบ แล้วก็ทำการรันนะครับ โดยสังเกตเห็นได้ว่าโปรแกรมก็จะ error นะครับ บอกว่า java dot lang dot array index out of bound exception นะครับ มันมีเพียงแค่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่เราจะให้เข้าถึงตำแหน่งที่ สิบ มันก็เลย error โปรแกรมก็ทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี try catch เข้ามานะครับในการเพื่อที่ให้โปรแกรมนั้นทำงานต่อ แล้วก็ดักจับ error ออกมานะครับ นี่เป็นรูปแบบของโปรแกรมนะครับ เมื่อทำการเพิ่ม try catch ขึ้นมานะครับ โดยที่ try นะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการ ดักจับคำสั่งที่จะ error นะครับ และเมื่อพบคำสั่ง error เราก็จะให้ไปทำงานนะครับ หลังวงเล็บปีกาเปิดก็คือ จับ error นะครับ แล้วก็แสดงผลออกมา ซึ่งในการจับ error เราจะต้อง ใช้ประเภทของ error ในแต่ละรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของ array ก็จะใช้ array index out of bound exception นี้นะครับ ปกติแล้วถ้าเราไม่มี try catch เราก็จะรันโปรแกรมไม่ได้นะครับ เมื่อเราทดลองรันด้วยการใส่ try catch เข้าไป นะครับ โปรแกรมก็จะไม่ error นะครับ แต่จะดักจับ error ออกมานะครับ บอกว่า ไม่สามารถที่จะเข้าถึง array ตำแหน่งที่ สิบ ได้นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้ try catch กับ array ครับขอบคุณ